ตอบ
โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องสกาย สองพันสิบสี่ นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ชายหาดหลังเขื่อนกระเสียวนะครับ แต่ผมกำลังจะถ่ายคลิปแต่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับ
ยังไงเห็นมันท่าแบบอะไรครับข้างข้างหลังนี่เป็น
มามานี้ครับ
วันนี้วันแม่พาพาใครมาเที่ยว
มาพาพวกตากล้องแล้วก็คุณยายมาเที่ยวครับ นี่นะครับอยู่อยู่ดีๆรถมันก็ อยู่เมื่อเมื่อกี้
รถเป็นไร
ควันมันขึ้นนะครับ
อ๋อ
แล้วตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรก็ก็ไม่รู้อะครับ
อืมทางนี้รออ่ะ พาไปชมบรรยากาศทางนู้นหน่อย
มาเอาบรรยากาศ
พาไปชมบรรยากาศทางนู้นหน่อยครับ
ครับตะกล้องวิ่งตาม
อืมอืมอืมไปเลย
ที่เป็นผ่านหมด
อืมรอยายหน่อย
ระวัง
รอยายหน่อยคะรอยายหน่อย
ได้วางลงยาวด้วยนะโอเคนะครับเราเราเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะสังเกตว่าจะจะมีเกาะที่มีเป็นมีรีสอร์ทอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้จะจะไปไหนมาและผมเดินทางมาไกลมากเลยสักเหมือนสักประมาณชั่วโมงกว่าแล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันอุ้ย
อากาศดีจุงเบย
คันคัน
ไปให้คุณถอยไปทางนู้นสิถอยถอยแล้วก็ไปทางนู้นน่ะ
เดี๋ยวแป๊บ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 อะไรมาเต็มขาวมามาตรงนี้ก่อนโอเคครับ ตอนนี้โอ้โห
ท้องฟ้ามืดครึ้ม
งูอะ
ดูบรรยากาศกัน
ดูนะครับในรถผมโอ้โหพี่แอฟ